โรคระบาดที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ ในทุกวันนี้โลกถูกปกคลุมด้วยโควิด -19 ซึ่งส่งผลกระทบต่อทุกด้านและทุกประเทศบนโลกทำให้ผู้คนต้องปรับตัวไม่เพียงแค่เรื่องเศรษฐกิจ แต่ยังรวมถึงวิถีชีวิตของผู้คน แต่ถ้าพูดถึงโรคระบาดที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ ก็เห็นจะไม่พ้นกาฬโรคและเหตุการณ์กาฬมรณะ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ระบาดของกาฬโรคครั้งใหญ่ เรามาทบทวนและดูเรื่องราวของเหตุการณ์ระบาดของโรคร้ายนี้กันเถอะครับ สำหรับเจ้าไวรัสที่เป็นต้นเหตุของกาฬโรคและนำไปสู่กาฬมรณะ คาดว่าน่าจะมาจากแบคทีเรียซึ่งเริ่มต้นขึ้นในเอเชียเมื่อกว่า 2,000 ปีที่แล้ว ไวรัสตัวใหม่นี้แพร่กระจายไปทั้งบนบกและทางน้ำ แพร่กระจายไปถึงแอฟริกา เอเชีย และยุโรปในช่วงต้นศตวรรษที่ 14 โดยพาหะสำคัญที่เป็นตัวแพร่เชื้อคือเห็บและสัตว์จำพวกหนู เป็นไปได้ว่าในต้นศตวรรษที่ 14 ได้เกิดโรคระบาดในจีนและอินเดีย หากแต่บันทึกถึงเหตุการณ์การแพร่ระบาดของโรคในจีนและอินเดียก็ไม่แน่ชัด ตัวเลขก็ไม่ชัดเจน แต่โรคระบาดก็ได้แพร่ไปถึงตะวันตก กองคาราวานของผู้คนซึ่งมีทั้งคนและสัตว์ได้เดินทางไปตามเส้นทางการค้าทางบก และนำพาไวรัสกระจายออกไป ส่วนเรือก็ทำหน้าที่ขนส่งสัตว์และสินค้าต่างๆ ไปยังหลายดินแดน ซึ่งบนเรือก็มีหนู ทำให้โรคระบาดแพร่กระจายบนเรือ และกระจายไปยังดินแดนอื่นๆ ที่เรือเดินทางไปถึง และในปีค.ศ. 1314 ก็ได้เกิดสงครามระหว่างพ่อค้าเจนัวและกองทัพมองโก โดยโรคระบาดได้เข้าโจมตีกองทัพมองโก ทำให้กองทัพมองโกต้องยกเลิกการปิดล้อมเมืองสำคัญ แต่ในไม่ช้าโรคระบาดก็ได้แพร่กระจายไปยังตะวันออกกลางและยุโรป ในยุคปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์สรุปว่ากาฬโรคได้ระบาดจากเห็บและหนู จากนั้นก็ติดผ่านคนด้วยกันผ่านทางอากาศ แต่ในเวลานั้นการแพทย์ยังไม่ก้าวหน้าเช่นในปัจจุบัน และโรคระบาดนี้ก็เหมือนกับจะเป็นจุดจบของโลก อาการของโรคนั้นก็น่ากลัว โดยไวรัสจะทำให้ระบบน้ำเหลืองมีปัญหา ทำให้ต่อมน้ำเหลืองโต อาการเริ่มแรกของโรคคือการที่ทำให้ต่อมน้ำเหลืองทั่วร่างกายบวมโต โดยเฉพาะบริเวณที่รักแร้และขาหนีบ ตามมาด้วยอาการเลือดออกตามจุดต่างๆ อาการอื่นๆก็เช่น มีไข้ ท้องเสีย อาเจียน และเจ็บปวดอย่างรุนแรง ผู้ป่วยจะเสียชีวิตในเวลาไม่กี่ชั่วโมง หรืออย่างดีก็อยู่ได้แค่ไม่กี่วัน สุสานเต็มไปด้วยซากศพผู้ติดเชื้อ บางครั้งก็มีศพนอนกองอยู่บนถนน สร้างความอนาถต่อผู้พบเห็น ในเวลานั้นการรักษาก็ยังไม่ก้าวหน้าเช่นในปัจจุบัน มีการรักษาแบบผิดๆหลายวิธี ทำให้ผู้ป่วยยิ่งแย่ลง ก่อนจะมีการกักตัวเพื่อตรวจโรคในเวลาต่อมา ผู้ที่ยังสุขภาพดีจะไม่เข้าใกล้ผู้ป่วย แต่ละครอบครัวก็เก็บตัวอยู่ในบ้าน ผู้คนบางส่วนก็เดินทางออกจากเมืองเพื่อไปยังบริเวณที่คนน้อย หากแต่โรคก็ยังคงระบาดไปทั่ว เมื่อเป็นอย่างนี้ ผู้คนจำนวนมากก็หันไปหาไสยศาสตร์และความเชื่อ โดยเชื่อว่าโรคระบาดคือการลงโทษจากพระเจ้า ได้เกิดการล่าแม่มด โดยในช่วงที่โรคระบาดอยู่ในช่วงพีคเมื่อคริสตศักราช 1348 และคริสตศักราช 1349 ชาวยิวนับพัน ซึ่งถูกกล่าวหาว่าเป็นต้นเหตุของความวิบัติทั้งปวง ก็ได้ถูกสังหาร สำหรับจุดสิ้นสุดของการระบาดต้องบอกก่อนว่าโรคนี้ไม่เคยหายไปไหน หากแต่การระบาดหนักซึ่งเป็นเหตุการณ์กาลมรณะก็ค่อยๆเบาลงในช่วงกลางศตวรรษที่ 14 สำหรับสาเหตุที่การระบาดเบาลงนั้น หลักๆก็เป็นเพราะว่าผู้ที่รอดจากโรคเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ อีกทั้งการกักตัวเพื่อตรวจโรคในหลายๆพื้นที่ก็ใช้ได้ผล ท่าเรือต่างๆก็ไม่อนุญาตให้เรือเข้าเทียบท่าในทันที โดยเรือที่จะเข้าเทียบท่าต้องทำการกักตัวบนเรือเป็นเวลากว่า1 เดือน ถึงจะขึ้นฝั่งได้ ซึ่งนี่ก็น่าจะทำให้การระบาดนั้นช้าลง และอาจทำให้การระบาดของโรคอยู่ในวงจำกัด ตัวเลขผู้เสียชีวิตในยุโรปนี้เข้าขั้นเลวร้าย โดยไม่ทราบถึงตัวเลขที่แน่ชัด โดยมีการประเมินระหว่างคริสตศักราช 1347 ถึง 1353 ประชากรโลกลดลงไประหว่าง 30% ถึง 60% ก่อนหน้าเหตุการณ์ระบาดของโรคร้าย ประชากรโลกมีประมาณ 450 ล้านคน และเมื่อสิ้นสุดศตวรรษที่ 14 ประชากรโลกก็ลดลงเหลือเพียงประมาณ 350 ล้านคน เท่ากับลดลงไปประมาณ 100 ล้านคน และต้องใช้เวลาเกือบ 100 ปี ประชากรโลกจึงกลับมาเท่าเดิม เศรษฐกิจและเมืองก็ล่มสลาย ธุรกิจต่างๆต้องปิดตัว ความต้องการสินค้าต่างๆลดลงอย่างมาก แรงงานก็ขาดแคลน เมื่อขาดแคลนแรงงานทำให้ค่าแรงปรับตัวสูงขึ้น และทำให้ระบอบทาสเสื่อมลง รัฐบาลแต่ละดินแดนก็ให้ความสำคัญในเรื่องสุขอนามัยมากขึ้น นักวิทยาศาสตร์ก็พยายามจะหาวิธีการใหม่ๆในการต่อสู้โรคร้าย บางทีบทเรียนจากอดีตก็อาจจะมีค่าและนำมาปรับใช้ในยุคปัจจุบันที่โลกกำลังเผชิญกับวิกฤตโรคระบาดได้